นี่ถ้ามาช้าๆอย่างนี้โอกาสจมเยอะเลย หงายหงาย หงาย หงายบ่ ขึ้นบ่บาเนี่ย มาครับผมเดี๋ยวพามาชมทีมงานใบบุญนะครับไถหางสามลุยลม เมืองน้ำเป๊ะๆอ่ะ แต่คันนี้บกล้าลงไปข้างล่างนะครับเนี่ย ไปไปน้ำหนักตัวเยอะมาก คันนี้ เดี๋ยวดูแมสซี่ครับจะลุยไหม มาเรื่อยๆครับรอบต่ำๆแรงบิดสูงๆฮะแมสซี่ ถ้าเสียอย่างเดียวข้านหนามต่ำ ข้านใบมีดนะครับ นั่นเลยค่าไว้ มับ ดีนะขึ้นได้อยู่ เอาถอยมาซ้ำเฉยครับ โอ้ยว่าเมสซี่ลุยเถอะเว้ย ลุยไหม ลุยครับ ลุยครับ ไถหางสามลุยน้ำแล้ว ถ้าใจไม่ถึงห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เรื่องอีกอย่างหนึ่งถ้ารถบ่หลายนะอย่าเฮ็ดเป็นเด็ดขาด มึง น้ำเนี่ยนั่น หางสามพร้อม ถึกต่อ เป็นไง นี่แหละของแท้ มับ มองน้ำบ่ค่าสิค่าทั้งโคกเลยนี่ พี่ใหญ่มาแล้วพี่ใหญ่มาแล้ว โอ้รอบนี้คือมาซ่าใช่เนาะ แล่นซ่านี่ล้มรถได้ครับเนี่ยรถคันใหญ่ๆนี่ ไถที่แปลงลมๆถ้าวิ่งช้านี่จมเลยนะครับรถใหญ่ๆนี่ จับตาดูพี่ใหญ่ครับผม เนี่ยถ้ามาช้าๆอย่างนี้โอกาสจมเยอะเลย หงายหงาย หงาย หงายบ่ ขึ้นบ่บาเนี่ย ผมก็ยังบอกแล้วมาซาๆสิยังเอาเนี่ยอยู่นะครับ ถือว่าเอาตัวรอดได้ ถ้าวิ่งไวๆนี่ไม่จมนะครับคันนี้นี่ เอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว จมอีกแน่ จมอีกแน่แน่ มับเข้าให้ ยังดีนะที่ดิ้นออก โอ้ คนใส่เสื้อซ่องดังตัวนี้ ของแมนรถเพิ่นแห้งแล้วไหม ไป ไป เอ้ย เกือบยกหางบ่ทัน <laughs> แน่นอนของเราเลยเสี่ยออด โอ้ เมสซี่ลุยไปแล้วคุณ แกบอกว่าถ้าไม่จมกูก็ไม่เซาว่างั้น <laughs> ไถให้มันได้ครับ มันสิปลูกแล้วเนาะ ไถให้มันแห้ง ไถให้หญ้ามันเน่า ไถเรื่อยๆครับคันนี้ ถอยย่ำเว้ย แน่นอนเหรอวะ ใจแท้ ลุยลูกเดียว ยังไม่เซาอีก